พอกลับมาสอนในเรื่องของการเตรียมการสอนนะทางโรงเรียนมีอะไรมากขึ้นคือยากกว่าเดิมไหมเครียดกว่าเดิมไหม
ตอนนี้มันก็คุยกันนะว่าเหมือนทุกคนน่ะอย่างของวิชากูเนาะวิชาอื่นเราอาจจะไม่รู้ครูเขายังไงแต่ตอนนี้ถามว่ามีนโยบายเลยไหมว่าโรงเรียนบอกเฮ้ยต้องเข้มข้นกว่าเดิมนะต้องอัดนะไม่มีเขาไม่มีตรงนั้นแต่เราเนี่ยเราเป็นผู้สอนเนี่ยเราจะรู้ดีว่าเฮ้ยเนื้อหาที่มันยังไม่ทันคืออันไหนบางเรื่องเนี่ยอย่างกูเนี่ยสมมติกูจะเนื้อหาทั้งปีอ่ะแล้วโยกเอาเลยอันไหนแม่งเหมาะออนไลน์กูโยกมาก่อนโยกมาที่พอออนไลน์ได้อันไหนไม่เหมาะออนไลน์ก็ค้างไว้เดี๋ยวเปิดมาเจอกันเดี๋ยวค่อยเก็บกันได้เหมือนเดิมอ่ะเราลดความคาดหวังสมมติว่าเมื่อก่อนเราเคยว่าเด็กที่มันจบม.4
อืม อืม อืม
ได้มันต้องขนาดนี้ใช่ไหม
อืม
ในระดับปกติพอเป็นออนไลน์ปุ๊บมันก็ต้องลดมาหน่อยใช่ป่ะ
อืม
เพราะสภาพมันไม่เหมือนเดิมเราจะไปคาดหวังเหมือนเดิมเนี่ยกูว่ามันก็ไม่รู้นะส่วนตัวคิดว่าไม่ค่อยแฟร์กับเด็กเท่าไหร่
อืม
แล้วก็คิดว่ามันไม่ได้สำคัญถึงขั้นว่าคือเราคิดว่าปัญหาส่วนตัวในเขาต้องเจอก็เยอะแล้วนะในสภาพโควิดแล้วมันมีปัญหาเรื่องสภาพเศรษฐกิจเนี่ยเข้าไปอยู่กับหลายๆครอบครัวอันนี้เรารู้สึกได้ใช่ไหมแกอันนี้เราก็ไม่อยากจะไปเพิ่มเติมความเครียดขนาดนั้นแบบโอ้โหต้องเรียนจะเป็นจะตายกันเลยสำหรับใครที่เจอปัญหาเรื่องการเรียนออนไลน์ของลูกอ่ะก็อาจจะต้องดูตรงนี้ว่าถ้าตารางมันแน่นไปตรงนี้เนาะอันนี้เราจะเรียกปรับยากอันนี้ที่อยู่ที่โรงเรียนเขาแล้วไม่เกี่ยวอยู่ที่ตัวเราไอ้ตัวเราทำได้ก็ต้องนี่แหละคุยกับลูกให้เข้าใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวทำตรงนี้ก่อนนะตั้งใจแป๊บนึงอะไรเงี้ยซึ่งมันยากกันนะกับเด็กเล็กอ่ะ
อืม
ใช่ๆ
มอยังโชคดีเนาะที่ตอนนี้มอยังไม่ต้องเขาเรียกอะไร
อืม
action ทำอะไรด้วยตัวเองนะมีลูกน้องคอยช่วยงานใช่ปะล่ะบางครอบครัว
อืม อืม
อืม
เนี่ยเขาไม่ได้เลยนะแกแล้วนี่อย่างที่ดูมอตอนนี้ลูก2ก็จริงแต่บางบ้านลูก4เนี่ย
อืม อืมอืม
แล้วก็อย่างพื้นที่ในบ้านไม่พออะไรเงี้ยอันนี้ปัญหามันก็จะเยอะแต่เชื่อว่าหลังจากนี้คงน่าจะ
อืม
onsite ได้ยาวๆนะคิดอย่างนั้นนะถ้าวัคซีนมันฉีดกันเยอะแล้วนะน่าจะไม่มีเคสหนักแบบขนาดนั้นคิดว่าอย่างนั้นขอภาวนาแล้วกันเพราะเด็กๆนะฟังดูแม้กระทั่งครูมาเองอะไรเงี้ยเขาอยากจะกลับไปเรียนกันแล้วที่โรงเรียน
อืม
ถ้าเกิดว่ามีการเรียน onsite ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะคิดถึงลูกบ้างไหมถ้าลูกต้องกลับไปเรียนนะ
อืม <laughs>
คือแบบเพราะวันนี้อยู่กับลูกตลอดเวลาเลยใช่ไหมทุกวันทุกเวลาเลยใช่ไหมเออ
ก็ใช่ ก็น่าจะคิดถึงแหละล่ะคิดถึงเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอะเกือบ24ชั่วโมงลูกจะอยู่ด้วยนอกจากเวลาที่แบบเขาไปซ้อมว่ายน้ำตอนเย็นอย่างเงี้ย2ชั่วโมงคือเขาไปซ้อมของเขาก็ไม่ได้อยู่นอกนั้นก็คืออยู่กับลูกหมดตลอดเลยนั่งเรียนออนไลน์เราก็นั่งอยู่ข้างๆไม่ได้ไปยุ่งกับเขาแต่ก็คือแบบนั่งอยู่เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคอยฟังคอยเตือนเตือนบ้างเพราะเด็กบางทีมันก็มีแบบสติหลุดแบบคิดถึงเรื่องตอนพักเดี๋ยวจะเล่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยต้องคอยแบบดึงสติสักแป๊บหนึ่งก็ยังไม่ได้ทิ้งไปไหนก็ถ้าไปเรียนออนไลน์ก็อาจจะแบบแม่อาจจะเหงาขึ้น
อืม อืม อืม
ช่วงนี้แบบว่าไม่ได้ทำงานของตัวเองเยอะทำอยู่บ้านเสียมากกว่าใช้สั่งงานลูกน้องมากกว่าอะไรเงี้ยก็น่าจะมีเวลาคิดถึงลูกมากขึ้น